คือวันนี้นะคะเวิร์กช็อปของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเวลาแค่ช่วงเช้านะคะเราจะไปที่ห้องปฏิบัติการนะคะซึ่งห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี 2528 แล้วเราก็ทำเรื่อง meat มาตลอดเป็นระยะเวลาแต่ปี 28 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะทีเนี้ยเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือในเชิงอุตสาหกรรมและเชิง small scale นะคะมันก็จะเหมาะสำหรับการอบรมสำหรับให้กับผู้ประกอบการทุกระดับนะคะแล้วก็การเรียนการสอนซึ่งในอนาคตเราอาจจะมีความร่วมมือนะคะเข้ามา ใช้หรือมาอบรมหรืออะไรได้จากนั้นนะคะเราก็จะ ไปเข้าไปอีกห้องหนึ่งซึ่งในห้องนี้เราจะเตรียม Product ไว้แล้ววันนี้จะเป็นการ เชิงปฏิบัติการในเชิงของ concept นะคะเพราะเวลาน้อยอาจจะไม่ได้ไปลงมือทำอย่างจริงจังซึ่งนะคะ concept ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชิ้นส่วนของหมูโอเมก้าเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าหรือแปรรูปได้อย่างไรวันนี้นะคะเราจะมีกลุ่มของ Product ที่เราเตรียมไปแล้วประมาณ 4-5 กลุ่มเราจะอธิบายนะคะในส่วนของชิ้นส่วนว่าเราจะไปใช้ยังไงนะคะเพิ่มมูลค่าอย่างไรพร้อมกับอธิบายเรื่องของวัตถุดิบ เจือปนอาหารหรือที่จะมีความเกี่ยวข้องนะคะ
คาร์กิลโภชนาการอาหารสัตว์ประเทศไทย เรามีวิสัยทัศน์ในการที่จะทำงานกับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเติบโตอย่างยั่งยืน นี่คือที่มาในการร่วมมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ว่าทำอย่างไรเราจะร่วมมือกันพัฒนาความรู้ให้ลูกค้านั้น ต่อยอดในการที่ทำ Pork Value Chain เพื่อสู่ตลาด ทั้งนี้ทั้งนั้นเองทางสถาบันเองก็มีวิสัยทัศน์อย่างหนึ่งที่ว่า The World Master of Innovation ซึ่งตรงกับคาร์กิลเองเราก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างเช่นที่เราคิดสูตรอาหารในการเลี้ยงหมูโอเมก้า Pork ขึ้นมา เมื่อหมูมีโอเมก้า Pork ในตัวแล้วทำอย่างไรจะมาต่อยอดร่วมมือกับทางห้องปฏิบัติการของทางคณะเทคโนโลยีการเกษตร นี่คือที่มานะครับที่เราร่วมมือกัน สุดท้ายเราคือเพื่อต้องการให้ผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในการบริโภคเนื้อหมูที่สะอาดและปลอดภัย นั่นก็คือเนื้อหมูโอเมก้า ของคาร์กิลนั่นเองครับ